ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการทั่วไปทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 นางสาวกิตติยา วงค์ปัสสา ครูศูนย์การเรียนรู้ เกิดเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2510 อายุ 58 ปี จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขานาฏศิลป์ จากสถาบันราชภัฏอุบลราชธานี ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสว่าง ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสว่าง หมู่ที่ 1 ตำบลโนนสว่าง อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การบริหารงานโดย นางสมฤทัย ด้ามทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดข้าวปุ้น บุคลากรศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสว่างประกอบด้วย นางสาวกิตติยา วงค์ปัสสา ครูศูนย์การเรียนรู้ นางกรกนก ศรีหาวงศ์ ครูศูนย์การเรียนรู้ และนางสาวสุรีรัตน์ เงินราง ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน สรุปผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลในการบริหารจัดการดังนี้ ข้อมูลฐานที่ตั้ง ตำแหน่ง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ตลอดจนผลการดำเนินงานเป็นที่เรียบร้อยเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสว่าง มีการรวบรวม ศึกษาข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล การจัดทำแผนปฏิบัติการ และการนำแผนสู่การนำไปปฏิบัติ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 35 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 29 คน รวมทั้งสิ้น 64 คน วิเคราะห์จำนวนกลุ่มเป้าหมาย และศักยภาพของนักศึกษาที่มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนเรียน ทำปฏิทินพบกลุ่ม และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน จำนวนนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คิดเป็นร้อยละ 85.94 จำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนของนักศึกษา คิดเป็นร้อยละ 90.63 จำนวนนักศึกษาเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET คิดเป็นร้อยละ 100 ครูมีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผู้จบหลักสูตรคิดเป็นร้อยละ100 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน เฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบัน เทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ 1/2568 เฉลี่ยร้อยละ 88 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ เฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป จำนวน 148 คน คิดเป็นร้อยละ 62.18 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมายได้แก่กิจกรรมดังต่อไปนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน 6 โครงการ 1. โครงการส่งเสริมอาชีพช่างปูนจำนวน 1 กลุ่ม 2. โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มสนใจ การจัดทำสวนหย่อมจำนวน 2 กลุ่ม 3. โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มสนใจการทำขนมเทียนแก้วจำนวน 2 กลุ่ม 4. โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตอำเภอกุดข้าวปุ้น ร่วมใจป้องกันภัยยาเสพติด 5. โครงการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปกครองระบบประชาธิปไตย 6. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ผลการดำเนินงานดังกล่าว มีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น 52 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมกิจกรรม มีการนำความรู้ไปต่อยอดสร้างรายได้เสริม ประกอบอาชีพใหม่ สร้างโอกาสในการเรียนรู้ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และพัฒนาตนเองและครอบครัว ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ได้แก่กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในพื้นที่ตำบลโนนสว่าง กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในครัวเรือน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 652 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสว่าง มีการจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน และกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ 5 กิจกรรม ได้แก่ 1. ประสานงานให้มีแหล่งเรียนรู้ชุมชนในตำบล และจัดหาสื่อต่างๆ เช่น การหมุนเวียนสื่อจากห้องสมุดประชาชน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลไปสู่แหล่งเรียน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ได้เข้าร่วมกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายเช่น เข้าร่วมประชุมประชาคมการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาฟื้นฟูหมู่บ้าน ชุมชนกองทุนหมู่บ้านแม่ของแผ่นดินในระยะที่ 2 ณ บ้านชัยชนะ บ้านโนนสวาง บ้านกุดกอย บ้านแข็งขยัน และบ้านหนองแวง ตำบลโนนสวาง ร่วมเป็นวิทยากรในโครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้สูงอายุตำบลโนนสว่าง ร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ การขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล ตลอดจนกิจกรรมอื่น ๆ ที่ได้รับการประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เป็นการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ร้อยละผู้เข้าสอบ NNET มีผลการทดสอบร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย อาทิเช่น การจัดการเรียนรู้เพื่อเพิ่มคุณวุฒิตามระดับ งานการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง งานจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต งานภาคีเครือข่าย การเข้าร่วมประชุมสัมมนา การเข้าร่วมงานราชพิธี งานจิตอาสา เป็นต้น ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสวาง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขาดตกบกพร่องประการใด ขอคำแนะนำจากท่านคณะกรรมการ และพร้อมที่จะปรับปรุงและพัฒนาต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ